สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมGDDoiอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวตัวไก่ใจเด็ดของปี 2021 นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาเป็นชุดนี้นะฮะ เป็นชุด เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เป็นชุด Chick and Share นะครับ เป็นไก่ป๊อปนะครับ ทีนี้ก็เลยอยากมาลองสิครับว่าของปี 2021 มันจะเหมือนเดิมไหมครับ ผมเคยกินสมัยเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วนะฮะ ทั้งไก่เผ็ดดุดัน 1 กับเผ็ดดุดัน 2 นะครับ เผ็ดดุดันว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบอันแรกหรืออัน 2 ทีนี้วันนี้ผมก็ <laughs> น้องๆหนูๆถ้าจะโซโล่ก็แนะนำว่ามีอุปกรณ์ไว้ช่วยเหลือก็ดีนะครับ ก็นมถ้าเกิดว่ามันมีไขมันก็จะช่วยล้างลิ้นได้นะครับ โอเค เราจะมาลองลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอลองกินซอสก่อนนะครับ ว่ารสชาติซอสมันเหมือนเดิมไหมคือแค่ซอสก็คำแรกก็คือมาเลย ใครบอกว่าไม่เผ็ดนี่ ก็คือคุณกินเผ็ดเก่งมาก <laughs> ผมก็ว่าผมเป็นคนกินเผ็ดเก่งไอ้พวกมาม่ามาเลยเลยไม่เผ็ดแล้วนะครับ เจอตัวนี้ไปผมก็มาลองกันดูเลยนะครับ ซอสก็แบบมีความหวานๆเป็นเบสนะครับ ข้นๆ แล้วก็มันจะมีเผ็ดๆนิดนึงนะฮะ มาแล้วฮะ คำแรกก็คือมาเลย ไม่ต้องรอนาน แต่ยังมาไม่หนัก มาต่อให้คำต่อไปเลยครับน้องๆหนูๆไม่แนะนำฮะ มันเผ็ด สำหรับผู้ใหญ่ก็ถือว่าเผ็ด เผ็ด ลุยต่อ แต่ผมว่าอร่อยเลยนะครับ อร่อยจัดไปฮะเริ่มสะอึกแล้วฮะ แต่ยังพอสู้ไหวฮะ ผมว่าให้เอาไปคลุกข้าวนะผมน่าจะพอดี น้ำมูกมาแล้วฮะ ตอนนี้กลางหัวพอผมเหงื่อมาแล้วฮะ นี่อยู่ตอนนี้อยู่ห้องแอร์นะฮะ โอ้ยไปโดน ไม่ได้จ้างรีวิวอะไร ไปซื้อมากินเองนั่นแหละ แต่ผมว่ามัน สาวก KFC ต้องโดน ทีนี้ครับ จัดไปแล้ว มันจะเป็น ความเผ็ดที่ทั้งเผ็ด แล้วร้อน ตอนนี้ น้ำตาเริ่มไหลแล้ว ไม่ไหวต้องกินนมช่วย น้ำมูกมาละ เป็นเผ็ดแบบแสบร้อน เด็กๆอย่าทำตามนะ กินได้พริกชิ้น2ชิ้นก็เผ็ดแล้วอะ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องเผ็ด แสบร้อนน้ำมูกน้ำลายเหงื่อ อะไรย้อยหมดเลยไม่ไหวอะ น้ำตาไหล เผ็ดร้อนหน้าแดง ไม่รู้ว่าคืนนี้จะแสบท้องไหม ถ้าใครกินแนะนำให้กินนมที่มีไขมันนะฮะ มันช่วยได้เยอะเลย เผ็ด ยังไม่หายเผ็ดเลย วันนี้ต้องแค่นี้ก่อนนะครับ ใครก็สนใจก็ไปลองหา ดูกันได้ วันนี้ผมไม่ไหวละ สวัสดีครับ